สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมยศวัฒน์เกษมกมลพงศ์ครับ
ดิฉันนางสาวขวัญจิราพลศรีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำการเลือกตั้งนายกองค์การนักศึกษาหรือว่าอมธครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ระบบที่เรียกกันว่า preferential vote หรือเลือกตามลำดับที่เราชอบค่ะ
วิธีการลงคะแนนนะครับ เราสามารถลงได้หลายบุคคลครับ เพียงแค่ใส่หมายเลขลงไปในช่องลงคะแนนเท่านั้นครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยเราจะใส่เลขหนึ่งลงไปในช่องคะแนนผู้ที่เราชื่นชอบมากที่สุด ส่วนผู้ที่ชื่นชอบรองลงมาแล้วก็จะใส่หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ ตามลำดับไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนผู้สมัครค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสาธิตในการลงคะแนนในครั้งนี้เลยครับ
นี่คือเป็นตัวอย่างใบลงคะแนนเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ โดยที่เราจะลงตามลำดับความชอบค่ะ
ครับใช่แล้วครับ อย่างใบแรกนะครับ ก็ถ้าลูกน้ำชอบฟิลิปนะครับ ลูกน้ำก็ลงเบอร์หนึ่งครับ ลงไล่เรียงไปเรื่อยๆจนถึงลำดับห้าตามความชอบครับ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องลงครบตามจำนวนผู้สมัครทั้งหมดค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นการเลือกตั้งแบบใช้ระบบ preferential voting system นะคะ ซึ่งระบบนี้เราจะใช้ในการเลือกตั้งอมธในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ โดยหน่วยเลือกตั้งต่างๆ จะตั้งอยู่ประจำคณะของแต่ละคนนะครับ
อนาคตธรรมศาสตร์อยู่ที่เรานะคะ เราจะไปร่วมกำหนดอนาคตธรรมศาสตร์ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนไปร่วมกันเลือกตั้งกันค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ